โอ้
อ่าอ่าอ่า
ยไปกันใหญ่แล้วบ้านนี้เมืองนี้
ของผมอ่ะ
โอ้ย
ก็ไฟต่อไป
อ๋อ
น่าเบื่อน่าเบื่อ
อ้าวมีอะไรเบิร์ด
โอ้ยคนเราจิตใจมันต่ำทรามเดี๋ยวนี้ ชั่ว
เหรอ
เลวบัดซบ
อืม อืมบัต
ชิงหมาเกิด
โอ้โห
จริงๆ
อืม
เฮ้ย
โคตรเลว
เลยเดี๋ยว
เฮ้ย
โคตรละเลว
มึงด่าใครเนี่ย
ไม่ได้ด่าเฮีย
เออ
แล้วมึงมองหน้ากูทำไม
ผมจะพูดให้เฮียกับน้าเหวงฟัง
อ่ามันเรื่องอะไรวะไอ้เบิร์ด
ก็ดูดิน้าเหวงผมไปซื้อของอ่ะ
อ่ะ
เอาตังค์ให้แม่ค้า
เออ
มันเอาแบงค์ปลอมทอนผม
โอ้ยมันทำได้ยังไงอะ
เฮ้ย โอ้โหน้ำก็ท่วมข้าวยากหมากแพง
ลุยไปเนี่ย
มันทำอย่างนี้ได้ยังไงวะเออเอออยากอยากเห็นเหลือเกินไอ้ไอ้แบงค์ปลอมมันเป็นไงเผื่อคราวหน้าฉันโดนฉันจะได้แก้ตัวได้นะจะได้ไม่โดนหลอก
ไม่มี ไม่มีไม่มี
อ้าวก็เมื่อกี้แกบอกว่ามีแบงค์ปลอม
ก็แม่ค้ามันให้แบงค์ปลอมฉันมา
เออ
ฉันก็เลยเอาแบงค์ปลอมน่ะซื้อลอตเตอรี่ไปเรียบร้อยแล้วกับคนตาบอด
โอ้โหมันทำได้ยังไงเลวจริงๆมึงนี่แหละเฮ้ยทำได้ไหมคนตาบอด
ไอ้คนนั้นอะ คนตาดีมันก็เห็นนี่นะเหวง
เฮ้ย
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับนั่นก็คือช่อง RightComedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิเออไปละ บาย